มาแล้วมาแบ่งปันในแนวทางชุดหวยตัดเล่นเข้าโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 ที่จะถึงนี้ แอดมินมีเลขยืนมาให้เลือกเล่น ถ้าใครชอบเลข 8 ในหลักหน่วย ต้องเลือกเล่นอย่างชุดเลข 08 28 48 ในทางกลับกัน ถ้าใครชอบเลข 7 ในหลักหน่วยมากกว่า ต้องเลือกเล่นอย่างชุดเลข 07 27 47 นะครับ